รถเก๋ง 5 ประตูทรงยอดนิยมนะคะ รุ่นนี้ได้รับความนิยมกันมากๆเลยนะคะ ขับขี่ง่ายค่ะ ขับขี่สะดวกนะคะ กับรถ HONDA JAZZ ปี 04 5 ประตูสีขาวนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เกียร์ออโต้ค่ะ แอร์เย็นภาษี 67 รถสวยขับดีพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะ เล่มเอกสารมีครบ ราคา 69,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในสภาพแบบเดิมๆค่ะ เกียร์ออโต้ขับขี่ง่ายนะคะ สนใจดูรถได้แถวอยุธยา สี่แยกวรเชษฐ์ มีเบอร์โทรและ ID ไลน์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป สนใจเน้นโทรและไปดูด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ แอดมินขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ